สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับ Wealth Insight ของทาง SCB Chief Investment Office นะครับหรือ SCB CIO นะครับครั้งนี้ก็ เป็น รอบของ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่ง ตอนนี้หลายๆท่านคงทราบกันดีแล้วว่า เรื่องของประเด็น การลดขนาดงบดุลของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือว่า Fed เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่นะครับที่อยู่ในความสนใจของนักลงทุนนะครับ ทั้งนักลงทุนที่อยู่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือว่านักลงทุนไทยเองนะครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้นะครับทาง SCB สิบหก เราก็มีการออกรายงานออกมานะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับพอร์ตอย่างไรนะครับ เมื่อ Fed เริ่มพิจารณาการลดขนาดงบดุลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คงเป็นประเด็นหลักนะครับที่ที่เราจะคุยกันในในรอบนี้ ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆก่อนแล้วกันครับว่าการทำ balance sheet runoff เนี่ยนะครับหรือว่า quantitative tightening เรียกสั้นๆว่า คิว ที แล้วกันนะครับมันคืออะไร จริงๆ คิว ที ก็คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ quantitative easing นะครับหรือว่า คิว อี นี่แหละนะครับเรา ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย ธนาคารกลางหลายๆที่นะครับรวมทั้งธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็เป็นธนาคารกลางที่มีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระบบสูงมากในเรื่องของการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ประเภทต่างๆพันธบัตรของทางรัฐบาลสหรัฐเองนะครับหรือว่าตัว Mortgage Backed Securities ที่เรียกว่า เอ็ม บี เอส พวกนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่เขาเข้าซื้อค่อนข้างเยอะเพื่อจะอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระบบในช่วงที่มีวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยนะครับลงไปสู่ระดับเกือบๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอถึงจุดที่เขาเริ่มเห็นแล้วว่ามีสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั้งในแง่ของตัวตลาดแรงงานแล้วก็กำลังซื้อนะครับในประเทศเขาเนี่ยฟื้นนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมันมีเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามานะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เร่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ความสนใจนะครับของตลาดของประชาชนเองหรือว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็พุ่งมาที่เรื่องเงินเฟ้อนะครับเฟดเองจากที่เคยบอกตลาดว่าเงินเฟ้อเป็นปัจจัยชั่วคราวนะครับตอนนี้ ประธาน Fed นะครับคุณเจพาวเนี่ยแกก็บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ละเรื่องของเงินเฟ้อจะเป็นประเด็นหลักเลยนะครับที่จะได้รับความสนใจแล้วก็รับการจัดการจาก Fed นะครับ Fed ก็เปลี่ยนท่าทีค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของนโยบายการเงินนะครับหลังจากที่มันมีการผ่อนคลายมามากๆนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะทำให้มันตึงตัวมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆเรื่องของการทำนโยบายการเงินตึงตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใหม่นะครับ Fed มีการส่งสัญญาณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับช่วงปลายปีนะครับเพียงแต่ว่าตลาดคิดว่า Fed คง ทำนะครับ คิว อี เนี่ยนะครับจบลงนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ คิว อี taper เนี่ยนะครับจบลงภายในมีนาคมปีนี้นะฮะแล้วก็จะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับเรื่องประเด็นของ คิว ที เนี่ยหรือว่า quantitative tightening เนี่ยเป็นเรื่องที่ตลาดคาดว่าจะเริ่มคุยกันเริ่มคุยกันนะฮะเริ่มคุยกันในกลางปีแล้วก็ทำจริงๆก็คงเป็นช่วงปลายปีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในการประชุมของ Fed เดือนธันวาเนี่ยในตัว statement นะครับหรือว่ารายงานการประชุมอย่างย่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการแตะประเด็นเรื่องของ คิว ที มากนะครับก็พูดถึงประเด็นเรื่องว่าโอเค คิว อี taper น่าจะจบต้นปีนะครับแล้วก็คงเริ่มมีการขึ้นดอกเบี้ยตลาดก็คิดว่า Fed น่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณสักสามครั้งนะครับตามที่ dot plot ซึ่งเป็น forecast ของ Fed เป็นประมาณการการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed แต่ว่าพอมีการเปิดเผยรายละเอียดการประชุมอย่างละเอียดเนี่ยนะครับเมื่อต้นเดือนมกรานะครับก็จะเป็นวันช่วงวันที่สี่วันที่ห้าบ้านเราเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีการพูดถึงการอยากจะทำ คิว ที เร็วขึ้นนะครับในหลายๆสมาชิกนะครับแล้วก็บอกว่าการทำ คิว ที รอบนี้เนี่ยก็จะเร็วขึ้นมากกว่ารอบก่อนๆด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดค่อนข้างตกใจนะครับแล้วก็เริ่มมีการปรับคาดการณ์การปรับพอร์ตกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ Fed ก็ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดแหละนะครับว่า คิว อี tapering เนี่ยนะครับน่าจะเสร็จในเดือนมีนาคมนะครับและทาง SCB CIO ก็ประเมินว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเกิดในการประชุมเดือนมีนาคมเลยนะครับวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับแล้วปีนี้เนี่ยก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณสามครั้งแต่ต้องเรียนว่าหลายๆที่ หลายๆที่เนี่ยก็เริ่มมีการมองว่าจะขึ้นสี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆตลาดก็ก็ก็คงรับรู้แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นสามครั้งหรือสี่ครั้งเท่านั้นเองสิ่งที่เป็นโฟกัสของตลาดตอนนี้ก็คือว่าก่อนจะไปถึงเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยจะมีการประชุมวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็คืออาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับอาทิตย์หน้านี้แล้ว เราอัดพอดแคสต์กันเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยก็จะทราบแล้วว่า จะมี รายละเอียดของ คิว ที อย่างไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดโฟกัสเลยว่าเขาจะดูดสภาพคล่องออกมาเนี่ยนะครับเป็นยังไง ทาง SCB CIO เราลองประเมินดูนะครับถ้าใช้ตัวอย่างจากรอบการทำ คิว ที ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า มาดูเนี่ย นะครับถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยก็ต้องเรียนว่ารอบนี้เนี่ยนะครับ น่าจะมีการทำ คิว ที เร็วกว่ารอบที่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นขึ้นค่อนข้างเร็ว นะครับจนกระทั่งเงินเฟ้อเนี่ยมาเร็วกว่าในขณะที่รอบปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยเศรษฐกิจฟื้นช้านะครับแล้วเงินเฟ้อก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ นะครับถ้าเราไปย้อนกันดูเนี่ยช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมารวมถึงช่วง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า ด้วยเนี่ยปัญหาเรื่องเงินเฟ้อคือเงินเฟ้อต่ำเกินไปใช่ไหมครับตอนนี้เราเป็นปัญหาเรื่องเงินเฟ้อสูงเกินไปเพราะฉะนั้นการทำเรื่องของนโยบายการเงินที่ตึงตัวเนี่ยมันก็เลยเร็วขึ้นสิ่งที่เราประเมินก็คือว่า balance sheet เนี่ยนะครับของ Fed เนี่ยจะเริ่มลดลงนะครับในปีนี้เลยนะครับแล้วก็ทยอยลดลงเรื่อยๆในช่วง สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับคงเป็นช่วงที่ balance sheet ของ Fed ลดลงแต่ถามว่าพอสามปีผ่านไปมันมีโอกาสที่ balance sheet มันจะลงมากจนกระทั่งสภาพคล่องหายไปเยอะไหมสิ่งที่เราประเมินตอนนี้ก็คือว่าถ้าเทียบกับก่อนมีโควิดเนี่ย balance sheet ของ Fed เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐวันนี้เราอยู่ที่ แปดจุดแปด นะจริงๆ balance sheet มันขยายขึ้นมาเร็วแล้วก็เยอะมากในช่วงแค่สองปีเนี่ยนะครับ balance sheet ขยาย เรียกว่าเกินสองเท่าด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นการลดเนี่ยมันก็คงเร็วกว่ารอบที่แล้วแหละนะครับแต่นี้ถ้าลดลงไปนะครับในช่วงสามปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เราประเมินว่าจากประมาณสัก แปดจุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราน่าจะเห็นที่ประมาณ เจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็ยังสูงกว่าในช่วงก่อนมีโควิดอยู่ค่อนข้างมาก แต่แน่นอนระหว่างนี้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed แล้วก็บอกว่าจะมีการขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วงสามปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้จาก dot plot เนี่ย Fed บอกว่าขึ้นปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสาม สาม สองนะครับคือ สองพันยี่สิบสอง ขึ้นสามครั้ง สองพันยี่สิบสาม ขึ้นสามครั้งแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นสองครั้ง นะครับดอกเบี้ยก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆก็เกือบๆไปเท่ากับช่วงที่มีการขึ้นดอกเบี้ยรอบที่แล้วนะครับแต่ยังต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่า speed ในการขึ้นเนี่ยคนค่อนข้างเร็วนะครับก็ขึ้นปุ๊บเนี่ยขึ้นสามครั้งเลยในปีที่มีการขึ้นครั้งแรกนะครับแต่ถ้าเทียบกับช่วงรอบที่แล้วที่ Fed ทำนโยบายการเงินตึงตัวหลัง subprime crisis เนี่ย เขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครั้งแรก สองพัน ปลายปี สองพันสิบห้า ขึ้นครั้งเดียวแล้วก็ สองพันสิบหก ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเป็นการขึ้นที่ช้ากว่าแต่รอบนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะถ้าเราดูตัวเลขหลายๆอันเนี่ยเศรษฐกิจมันฟื้นเยอะนะครับตัวของ จี ดี พี growth ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับอัตราการว่างงานตอนนี้ ก็เข้าใกล้ช่วงก่อนมีโควิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบวกกับเงินเฟ้อที่มันเร่งตัวเข้ามาแรงด้วยเนี่ยเรื่องของการทำนโยบายการเงินที่ตึงตัวเนี่ยมันก็ต้องเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่าโอ้โหเขาจะดูดสภาพคล่องกลับหมดเลยไหมเมื่อเทียบกับช่วงก่อนมีโควิดก็ก็คงไม่ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็รูปแบบการทำนโยบายของธนาคารกลางหลักๆในช่วงหลังรวมทั้ง Fed ด้วยเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะพยายามสื่อสารให้เราทราบนะครับแล้วก็ทราบแบบทราบล่วงหน้าด้วยเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนของสภาพเศรษฐกิจหรือว่าตลาดการเงินโลกอะไรพวกนี้นะครับเขาก็พร้อมจะปรับนโยบายนะครับอันนี้ก็คงยังเป็นวิธีการทำนโยบายที่ที่ที่ Fed นะครับยัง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 น่าจะใช้อยู่บอกล่วงหน้าเร็วนะครับแต่ว่ามีความยืดหยุ่น early but flexible นะครับในการทำนโยบายทีนี้ต่อไปก็คือว่าแล้วตอนนี้ตลาดโฟกัสอะไรนะครับแน่นอนตลาดโฟกัสก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็การขึ้นเร็วของ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับซึ่งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรลบด้วยเงินเฟ้อเนี่ยส่วนต่างมันก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรแท้จริงหรือที่ว่า real yield นะครับ real yield เนี่ยก็ในช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้เงินเฟ้อตัวไหนเป็นตัวลบนะครับเงินเฟ้อพื้นฐานหรือเงินเฟ้อทั่วไปนะครับถ้าจากรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรแท้จริงหรือว่า real yield เนี่ยมันต่ำมากนะครับมันต่ำลงมามากก็มันก็คงมีการขยับขึ้นนะครับอันนี้ก็คงเป็นโฟกัสที่ตลาดให้ความสนใจคำถามคือเอ๊ะถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบเก้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้อสรุปที่เราไปดูมาก็คือว่าในช่วงนั้นเนี่ยตลาดโลกผันผวนสูงหลังจากเริ่มทำ คิว ที ไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ไตรมาสเนี่ยตลาดมีความผันผวนสูงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยขยับขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นพอระยะสั้นขึ้นเร็วกว่าระยะยาวนะครับมันจะเทคนิคนิดนึงนะครับก็มันทำให้ตัวของ yield curve เนี่ยมันมีลักษณะ flattening อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า สำหรับตัวตลาดพันธบัตรตลาดค่าเงินเนี่ยค่าเงินดอลลาร์เร่งขึ้นในช่วงแรกนะครับแต่ว่าก็จะมีความผันผวนค่อนข้างสูงในช่วงนั้น จากเรื่องของแรงกดดันเรื่องอัตราผลตอบแทนพันธบัตรขึ้นเร็วเรื่องของดอลลาร์เร่งตัวเนี่ยนะครับตลาดหุ้นนะครับก็มีความผันผวนสูง นะครับเกิดการปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง ไตรมาสหลังจากที่ทำ คิว ที เนี่ย จุดที่ลึกที่สุดที่เกิดการลดลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตลาดโดยหุ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามนะครับกลุ่ม growth กลุ่ม value เนี่ยปรับตัวลดลงทั้งคู่นะครับมี max drawdown หรือว่าจุดต่ำสุดที่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยหุ้นกลุ่ม growth ก็จะจะจะทำได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าความผันผวนเนี่ยรอเราอยู่นะครับในช่วงที่เกิดเรื่องของ คิว ที นะครับที่ Fed จะประกาศ คิว ที ทีนี้ถามว่าเอ๊ะเรารอบนี้เนี่ยมันจะมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ตลาดก็มีการปรับตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ปรับลงมาลึกแค่ไหนแล้วนะครับรับรู้เรื่องของ คิว ที เนี่ยไปมากน้อยแล้วหรือยังสิ่งที่ทาง SCB CIO เราไปศึกษามาก็คือว่า โอเค ถ้าเราจะเลือกในช่วงปีที่เขาทำ คิว ที เนี่ยนะครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า เนี่ยมาเปรียบเทียบกับช่วงนี้คงต้องแยกเป็นสองช่วง กลาง สองพันสิบเจ็ด ถึงกลาง สองพันสิบแปด อันนี้ช่วงแรกนะครับ แล้วก็กลาง สองพันสิบแปด ถึงกลาง สองพันสิบเก้า อันนี้ช่วงที่สอง ทำไมถึงต้องแยกเป็นสองช่วง คือช่วงหลังในช่วงกลาง สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยมันมีประเด็นเรื่อง trade war เข้ามาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีทั้ง quantitative tightening มันมีทั้ง trade war นะครับ ถ้าเราไปดูช่วงนี้เราจะเห็นการปรับตัวลงลึกมากๆของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะดูเฉพาะผลกระทบในช่วง คิว ที แล้วก็เป็นช่วงแรกๆที่ประกาศ คิว ที ด้วยเนี่ย คิดว่าเราควรจะดูในช่วงกลาง สองพันสิบเจ็ด ถึงกลาง สองพันสิบแปด นะครับ ข้อมูลที่เราดูนี่ก็คือตั้งแต่กันยา สองพันสิบเจ็ด ถึงมิถุนา สองพันสิบแปด นะครับ ตลาดหุ้นช่วงนั้นก็จะปรับลดลงนะครับ อย่างที่เรียนประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วแต่ตลาด ทีนี้ถ้ามาเทียบกับปัจจุบันตั้งแต่เฟดประกาศออกรายละเอียดเรื่องจะบอกว่าอยากจะทำ คิว ที แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ตลาดก็มีการปรับตัวลงมา เราใช้ข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบ มกราเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ตลาด price in ไปประมาณครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ก็เรียกว่าถามว่าทุกวันนี้ตลาดรับรู้หรือยังข่าว คิว ที ก็ต้องเรียนว่ารับรู้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยมันต้องมาลุ้นกันวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับว่าเฟดตกลงเขาจะบอกเราว่าเขาจะลดขนาด balance sheet เขาเนี่ยเร็วแค่ไหน ตอนนี้ตลาด price in ไปประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยสิ่งที่ SCB CIO เราประเมินเนี่ยต้องเรียนว่ามันก็ยังเป็นจุดที่ยังมีความผันผวนสูงในตลาดอยู่ ก็ความชัดเจนก็คงต้องรอนิดนึงจากเรื่องของเฟดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงที่อาจจะเห็น correction เห็นความผันผวนในตลาดเนี่ยนะครับอยู่เป็นระยะระยะต้องรอ ถามว่ากลยุทธ์ในการปรับพอร์ตเนี่ยเป็นยังไงนะครับในช่วงนี้คือผมขออนุญาตแบ่งนักลงทุนเป็นสองกลุ่มละกันนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่รับความผันผวนไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ต้องเรียนว่าก็คงต้องเน้นการลงทุนที่มีความผันผวนน้อยเนี่ยเรื่องของตลาดพันธบัตรแต่เป็นตลาดพันธบัตรก็ต้องเป็นระยะสั้นนะครับเพราะว่าในแง่ของตลาดพันธบัตรจริงๆแล้วเนี่ยเรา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 ไม่ได้ไม่ได้ชอบมากนะเราชอบหุ้นมากกว่าพันธบัตรนะเพราะว่าตอนนี้ bond yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดบอนด์อาจจะไม่ได้ perform ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้านักลงทุนไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับตลาดบอนด์โดยเฉพาะการลงทุนในบอนด์ตัวสั้นเนี่ยที่มี duration สั้นกว่าสองปีเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เรา หลบความผันผวนตรงนี้ได้อีกกลุ่มหนึ่งของนักลงทุนเนี่ยคือนักลงทุนที่รับความผันผวนได้อันเนี้ย ผมคิดว่าถ้าเป็นคนที่มีความรับความผันผวนได้เนี่ยเราคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากจะให้เก็บกระสุนเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอดูความชัดเจนนะครับตลาดเนี่ย price in แล้วนะครับ จะบอกว่ายังไม่ price in ไม่ได้แล้วเพราะมันลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมานะครับทีนี้ตัวตอนอย่างที่เราเรียนนะครับว่าน่าจะ price in มาประมาณครึ่งหนึ่งในส่วนที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่าพอมันมีเรื่องของความชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับตลาดเกิด correction เกิดขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่จะเข้ามาสะสมละซึ่งทาง SCB เราจะติดตามสถานการณ์เหล่านี้นะครับแล้วก็อัปเดตให้กับทางลูกค้าเราให้กับทาง อาร์ เอ็ม ของเราเนี่ยตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังในพอดแคสต์ในโอกาสต่อๆไปนะครับแต่ทีนี้กลับมาว่าโอเค ถ้าเป็นคนที่รับความผันผวนได้จังหวะที่เก็บกระสุนอยู่เนี่ยถ้าจะเริ่มกลับเข้ามาทยอยสะสมเนี่ยอยากจะให้อยากจะให้ซื้ออะไรเราประเมินอย่างนี้ครับว่าอย่างที่เรียนถ้ารับความผันผวนได้เนี่ยยังไงเราเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับน่าจะยังเป็นตัวตอบโจทย์ในระยะปานกลางระยะยาวอยู่เรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย เราคิดว่าในตลาด developed markets นะครับหรือว่าตลาดประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย หุ้นในกลุ่ม quality growth quality growth ก็คือว่าเป็นหุ้นกลุ่มหุ้นหุ้นที่เขามีการเติบโตของกำไรนะครับของ earnings อย่างต่อเนื่องอ่ะเพียงแต่ว่าจะต้องเป็นกลุ่มที่มีกระแสเงินสดมีอะไรชัดเจนนะครับเพราะว่า growth คำว่าหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยบางทีมันรวมไปถึงพวกกลุ่ม mid and small growth ด้วยผลกระทบในช่วง คิว ที เนี่ยต้องเรียกว่าจริงๆ mid and small เนี่ยถูกกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราชอบกลุ่ม growth แต่เราอยากจะให้เน้นเป็นหุ้น quality growth นะครับก็คือเป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับมีเรื่องของกำไรมีเรื่องของ prospect ที่เกิดขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของกำไรเรื่องของรายได้ที่ชัดเจนหน่อยนะครับอันนี้ก็คงเป็นกลุ่มที่เราชอบที่สุดนะครับเราคิดว่าเขาถูกกระทบนะครับเพียงแต่ว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันเร็วกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพอตลาด price in เรื่องของการเกิด คิว ที เรื่องของ bond yield ที่วิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเชื่อว่า earnings จะเป็นตัวที่จะตอบโจทย์จะเป็นตัวที่ calm down ตลาดนะครับเพราะฉะนั้น หุ้นตัวไหนหรือว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่ยัง deliver earnings ได้อยู่นะครับซึ่งมันก็จะออกมาในช่วงนะฮะตั้งแต่กลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภาเนี่ย บริษัทจดทะเบียนใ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 นอเมริกาเนี่ยก็จะเริ่มทยอยประกาศออกมานะครับกลุ่มไหนที่ earnings ดีเนี่ยเราคิดว่าคนนั้นน่าจะยังได้รับ reward จากตลาดอยู่ทีนี้นอกจากหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับจริงๆในช่วงข้างหน้าเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าหุ้นกลุ่ม value นะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่มีความน่าสนใจนะครับจริงๆสัดส่วนในการลงทุนระหว่าง growth กับ value เนี่ยเราอาจจะชอบ growth มากกว่าชอบ quality quality growth มากกว่าแต่ว่ากลุ่มการมีกลุ่ม value ไว้ติดพอร์ตเนี่ยก็เป็นตัวที่จะเข้ามาช่วย hedge ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของ yield curve ตัว bond yield ที่ที่ที่มันขยับขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองสัดส่วน growth กับ value เนี่ยประมาณ หกสิบ สี่สิบ ในตลาดค่าเงินรวมถึงหุ้น อี เอ็ม เนี่ยนะครับสิ่งที่เราประเมินอย่างที่เรียนนะครับว่า ดอลลาร์เนี่ยมันจะเร่งตัวในช่วงแรกที่มีการทำ คิว ที นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มหุ้น อี เอ็ม เนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของตัว flows ต่างๆอาจจะมี outflows ออกจากกลุ่มประเทศ อี เอ็ม ความกดดันจากเรื่องของค่าเงินนะครับก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มานะครับเพราะฉะนั้น อี เอ็ม ที่มี ดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุลต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็จะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับประเด็นนี้น้อยหน่อยนะครับซึ่งเวียดนามเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เรายังชอบอยู่แล้วก็คิดว่าเรื่องของ การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับการเติบโตของภาคส่งออกแล้วก็ เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาในประเทศของเขาเนี่ยมันยังจะช่วยให้เขา จัดการเรื่องผลกระทบจาก คิว ที ได้สิ่งที่เราแนะนำหลีกเลี่ยงนะครับคือการลงทุนในทองคำนะครับเพราะเราคิดว่า real yield เนี่ยกำลังจะขยับขึ้นนะครับแล้วก็ดอลลาร์ก็ มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่สองปัจจัยที่ที่ที่ดีต่อราคาทองคำนะนะครับก็ตอนนี้ก็เลยหลีกเลี่ยงทองคำก่อนโดยรวมๆนะครับผมคิดว่าภาพของ asset allocation strategy ของทาง SCB CIO ในเดือนนี้อย่างที่เรียนว่าคงเป็นเดือนที่ในช่วงนี้นะครับ กลางกลางมกราถึงกลางกุมภาเนี่ยคงเป็นช่วงที่ตลาดมีความผันผวน ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่รับความผันผวนได้เนี่ยเราก็อยากจะให้ลองจับจังหวะดูนะครับแล้วก็จังหวะที่เกิด correction ช่วงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้เรากลับเข้ามาสะสมหุ้นเพิ่มเติมในพอร์ตต่อได้ก็วันนี้คงมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับประเด็นของ Fed เนี่ยนะครับอยากจะติดตามเนี่ยก็อาจจะฝากติดตามผลงานของ SCB CIO นะครับผ่านช่องทางอื่นๆนะครับที่มันมีความถี่เร็วกว่านี้ก็คือพอดแคสต์ที่เราทำกันเดือนละครั้งนะฮะ หรือว่าติดต่อกับ อาร์ เอ็ม ของเราได้เราก็จะมีการอัปเดตเรื่องของประเด็นการวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ